มีท่านหนึ่งขอให้แสดงเรื่องน้ำปานะ ปานะก็แปลว่าน้ำแหละ ในสมัยแรกสมัยเดิมเลยพระพุทธเจ้าเรา ตอนเผยแผ่ธรรม ออกใหม่ๆก็ยังไม่มี ในเรื่องน้ำปานะ ต่อเมื่อมีการครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ เมืองเมืองหนึ่งก็ ฤาษี มีมีฤาษีก็พวกชฎิลที่ฤาษีที่ไว้ผมยาวแล้ว นะก็ คล้ายๆว่าก็มีศรัทธา ในพระพุทธเจ้าแต่จำชื่อไม่ได้แล้วก็มีหลายตำรา อาจจะบอกฤาษีชื่อโน้นชื่อนี้ ขออภัยด้วย นะก็ ฤาษีนี่ก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็ เตรียมน้ำอัฐบาลเอาไว้เพราะว่าพวกครูบาอาจารย์พวกมหาฤาษีต่างๆท่านก็ฉัน ทานกัน ท่านก็ดื่มกัน หลังเที่ยงไปแล้วอปานะนี่เป็น คือฤาษีท่านสามารถทานได้หลังเที่ยงฉันได้ไม่รู้จะเรียกภาษาว่าไง หลังเที่ยงไปแล้วก็คือวิกาลตั้งแต่เที่ยงแล้วไปจนถึงวันใหม่เนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็ นะก็ แล้วก็ทำน้ำได้แปดชนิดเนี่ยเอามาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ ก็รับฉัน แล้วก็ ออกกฎครั้งแรกเลยอนุญาตให้ภิกษุฉันได้ น้ำอัฐบาลมีแปดชนิด มี เนี่ยน้ำมะม่วงอัมพุจะอัมพุปานัง ปานังปานังกกปานะ แปลว่าน้ำดื่ม นะอัฏฐะแปลว่าแปดน้ำดื่มแปดชนิด นะที่คั้นจากผลไม้ นี่อัมพะอัมพุอัมพะอัมพุ ปานัง คือน้ำมะม่วง ก็ แล้วก็น้ำอันที่สอง ชัมพุปานังก็คือน้ำชมพู่หรือน้ำลูกว่าที่เขาแปลมาอย่างนี้ตามตำรานะแล้วก็โจจะปานังน้ำกล้วยมีเม็ด โมจะจะนังปานังน้ำกล้วยไม่มีเมล็ด มัทุกะปานังน้ำมะสาง มุทิกะ ปานัง น้ำ มุทิกะปานังนี่น่าจะเป็นน้ำพวกน้ำองุ่น ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ผาลุกะ สาลุกะปานังน้ำเง่าวัว อีนี้เขาจะทำยังไงก็ไม่รู้ถ้าไม่ใช้น้ำร้อนนะปกติถ้าในเมืองไทยที่เคย ดื่มฉันนี่เขาก็เอาไปต้ม นะ ผาลุสกะปานังน้ำ น้ำลิ้นจี่หรือไงถ้าจำไม่ผิด น้ำลิ้นจี่หรือก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่ง มะปรางมะปรางลิ้นจี่เนี่ยเขาสองชนิด ไอ้ตะกี้นี่น้ำ น้ำองุ่น น้ำมะซางมุติกะ นะ พวกน้ำมะซางเนี่ยเอาเขาบอกว่าถ้าเอาเขาจะเอาผลไม้พวกนี้สุกๆเนี่ย มาปอกเปลือกแล้วก็ เอาห่อผ้าเอาผ้าห่อแล้วก็บีบคั้นออกมา แล้วก็เติมด้วยน้ำน้ำอุ่น น้ำ เติมด้วยน้ำอุ่นผสมน้ำตาลเกลือนิดหน่อยอันเนี้ย เอามาดื่มพวกฤาษีท่าน ฉันกันได้ก็เลยเอามาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยฉันพอเห็นฤาษีฉันได้ก็ อนุญาตให้ภิกษุฉัน นั่นเป็นระยะเริ่มแรกๆนะก็ข้อข้อการทำน้ำพวกนี้เนี่ยนะ เขาก็บอกว่าไม่ให้ต้มด้วยน้ำไม่ให้ต้มให้สุกด้วยไฟ เขาให้แค่ใช้ เหมือนกับว่าให้สุกด้วยพลังแสงอาทิตย์ก็คือด้วยด้วยแสงแสงแดดพอเพราะคงคงจะกลัวเสียวิตามินละมั้ง ไม่ให้ต้มสุก แล้วก็เป็นข้อที่ฆราวาสทำคฤหัสถ์ทำพระเราไม่ทำเองอนุสัมบันทำได้อย่างเช่นสามเณรก็ดีหรือว่า ฆราวาสก็ดีเนี่ยคฤหัสถ์เนี่ยทำได้เอามาถวาย ถ้าพระทำเอง ต้องทำก่อนก็ถือว่าเป็นยาวะ กาลิกก็คือทำก่อนเที่ยง แล้วก็ฉันก่อนเที่ยงถือว่าเป็นอาหาร นะถ้าไม่งั้นอนุสัมบันทำก็หลังเที่ยงก็ได้แต่ถ้ารับประเคนไว้แล้วฉันได้ก็เรียกว่า ชั่วชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง สว่างขึ้นอีกวันก็หมด หมดสิทธิ์ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ยามกาลิกชั่วยาม แต่ตะกี้ยาวะกาลิกก็คือก่อนเที่ยง ถ้ายามกาลิกก็ชั่วยามวันหนึ่งคืนหนึ่ง ไอ้พวกกาลิกยังมียังมีสัตตหกาลิกรับประเคนและฉันได้เจ็ดวันเนี่ยเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ย เนยใสเนยข้นเป็นเนยสัตว์เนยพืชได้ทั้งนั้น น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ได้งั้น น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ได้น้ำอ้อยสด บีบคั้นมา ดื่มสด นี่ได้ แต่สมัยนี้นี่ก็ อีเนยเอ้ยที่ว่าน้ำอ้อยน้ำตาลสดอะไรที่เขามาเคี่ยว จนเป็นก้อนแล้ว หรือน้ำอ้อยที่ทำมาทำเป็นแผ่นแล้วเนี่ย แล้วก็ฉันกัน ตามหลักการปฏิบัติแล้วเคยไปสังคม กับมวกหมู่พระ สายธรรมยุทธ์ก็ดีแต่มหานิกายเราเนี่ยไม่ค่อยได้ เคร่งครัดอะไรกันเท่าไหร่ก็น้ำกระเจี๊ยบ พระพุทธเจ้าในสมัยปัจจุบันนี้ก็อายุอาอาอนุญาตของน้ำผลไม้ทุกชนิดทุกชนิด ที่มีลักษณะที่เรียกว่าไม่เป็นมหาผลก็คือเอามะตูมเป็นที่ตั้งหรือเอากำปั้นเราเนี่ย ไม่ใหญ่เกินมะตูม นะเอามาบีบคั้น นะก็ทำอย่าง อย่างที่อธิบายให้ฟังก็คือมาคั้นมากรองมาเติม น้ำอุ่นก็ดีน้ำตาลเกลือ เดี๋ยวนี้ก็บางทีก็น้ำน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยน้ำจากดอกไม้ดอกกระเจี๊ยบเนี่ยนะผลกระเจี๊ยบ น้ำจากใบไม้เนี่ยยกเว้นไอ้พวกผักดองไม่ได้ เราต้มใบไม้มาอะไรเป็นน้ำหรือเอาคั้นน้ำจากใบไม้อะไรมา แต่จะเป็นผักดองไม่ได้น้ำจากดอกไม้ อย่างดอกกระเจี๊ยบเนี่ย มันก็ได้ หรือจะผลกระเจี๊ยบบางทีก็มาต้มอันนี้มันยุคปัจจุบันนะ แล้วก็ที่สะดวกที่สุดก็คือว่า จากไอ้จากรากบัวนี่ก็เหมือนกันนะเง่าบัวเนี่ย ก็เขาก็ต้มกันนะ ความจริงก็ไม่ให้ทำสุกด้วยไฟ ไม่ให้ทำสุกด้วยการเอามาต้ม มันผิดวินัยเนี่ยพวกที่เคร่งวินัยก็จะไม่ไม่ทำอย่างนี้จะทำตามระเบียบเปี้ยเลย แต่โดยสงฆ์ส่วนรวมปัจจุบันเป็นมหานิกายในส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่นะพระมหานิกายบางบางท่านบางรูปท่านอาจจะเคร่งครัดนะดีไม่ดีเคร่งเกินธรรมยุทธ์ บางท่านท่านไม่ฉันเลยน้ำปานะหมดเรื่องหมดราวไปเลย ตอนนี้ไอ้นอกจากน้ำปานะไอ้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะ เออคือในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างข้าพเจ้าเนี่ยถ้าเป็นน้ำกล่อง ไอ้ที่เขาทำสำเร็จรูปมาอย่างเช่นยูนิฟหรือทิปโก้หรืออะไรน้ำดอยคำอะไรเนี่ย ก็ฉันหมดแต่ตัวเองไม่ได้น้ำน้ำผักผลไม้เนี่ยที่รวมนี่ก็จะไม่ฉัน แต่ความจริงเขาก็อนุญาตน้ำจากจากผักนะไม่แต่ไม่ใช่เป็นผักดองอ่ะ มันก็น่าจะได้ คราวนี้เราไปพูดถึงเรื่องอ่ะที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันประจำวันเคยไปสังคมกับพวกพระธรรมยุทธ์เนี่ย สมัยก่อนรักษาศีลแปดตอนเป็นฆราวาสเนี่ยก็ฉัน ก็ทานโกโก้แล้วก็คอฟฟี่เมตแล้วก็น้ำตาล นะเป็น เรียกว่าแทน ในเวลาตอนเย็น <laughs> สักแก้วหนึ่ง ทีนี้พอมาสังคม มาวัดป่าสายธรรมยุทธ์เนี่ยก็ลองเอาคอฟฟี่เมตไปถวายท่านบ้างท่านไม่ยอมรับท่านไม่ไม่กล้าในยุคแรกๆนะ แต่ตอนหลังเราเรามาวิเราก็เลยเอาไม่ไม่ไม่ทานไม่ฉันบ้าง ตอนเป็นพระก็ฉันเฉพาะ โกโก้กับน้ำตาลโยมก็ทำมาถวายก็ห้ามใส่คอฟฟี่เมทพวกกาแฟลูกผสม three in one ก็ไม่ฉัน แต่ท่านก็ไม่ถือกันหรอกพระท่านก็ ฉันกาแฟเดียวโอวัลตินพวกอะไรท่านก็ฉันแต่ว่าเราไม่เอานะเพราะว่าโอวัลตินบางทีไมโลอะไรมันผสมไข่ผสมนมอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอา โกโก้ ใส่น้ำตาลเฉยๆแล้วก็ชงน้ำโกโก้บริสุทธิ์นะ บางคนก็ก็ฉันช็อกช็อกโกแลตช็อกโกแลตเพียวๆอะไรที่มันไม่ใส่นมก็แล้วแต่จะถือกัน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยไอ้สับปะรดเนี่ย พูดเกินไปตั้งเยอะเลยเดี๋ยว